ในความรักที่เรา หลายคนก็ต่างรักนบีกันแล้วก็การรักนบีก็มีรูปแบบแตกต่างกันไปฉะนั้นมันมีพฤติกรรมหนึ่งอาจารย์พฤติกรรมหนึ่งที่บอกว่าเป็น รักนบีแล้วก็จัดเมาลิดให้กับท่านนบีทำเมาลิดให้กับท่านนบีโดยที่ว่า บางครั้งเมาลิดนั้นก็มีการอ่านบัรซันญี นะครับมีการอ่าน บุรดะอะไรต่างๆอามินตาซากุริจีต่างๆเนี่ยบางทีสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นบิดอะฮ์หรือว่ามันเป็นซุนนะห์ที่มาจากหลักการในอันอิสลาม ครับอาจารย์
นี่ คำถามไม่ค่อยจะ ชวนทะเลาะกับใครเลยอะไรวะเนี่ยเนาะ
ครับ
ตั้งแต่ต้นคำถามละ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วที่เราอธิบายความกันไปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เรามา ด้นเองมาว่าเองอะไรเองล้วนแล้วแต่เป็น เรื่องราวที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ได้ย้ำเตือนกับบรรดาอุมมะห์ของท่านให้ได้รู้ถึงพิษภัยของ อุตริในศาสนาแต่พี่น้องของเราบางคน
ครับ ครับ
เอาประเด็นนี้
ครับ
เป็นเรื่องที่อันตรายคอขาด ร้ายแรง
อืม
ที่ไม่สามารถที่จะเอามาพูดมากล่าว
อืม
เพราะจะเป็นการ ทำให้บรรดาผู้คนได้แตกแยก
ครับ
เรา มองคำสอนของนบีไปยังไงแต่เวลาเขาเอ่ยเนี่ยเขาจะไม่พูดถึงนบี
อืม
เขาจะพูดถึงคนที่เอามาบอก
ครับ
ไอ้พวกนี้มัน นะสร้างความแตกแยกอะไรได้
ครับ
แต่เราก็บอกว่ามันไม่โดนเราไปโดนนบี
อืม
เพราะว่า นี่คือคำสอนของนบีที่เตือนให้อุมมะห์ของท่านได้ระแวดระวังภัย
อืม
เห็นไหม
ครับ
ดังนี้ผมบอกในช่วงต้นรายการบอกอาจารย์เนี่ย อาจารย์มูฮัมหมัดของเราเนี่ย เป็นคนที่มีความรู้ นอกจากเป็นคนที่มีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์ด้วย
ครับ
เพราะว่า บางคนนี่ไม่เคยทำไม่รู้จัก
ครับ
นะคนรุ่นใหม่บางทีเขาเรียน
ครับ
อัลลอฮ์ว่างั้นนบีว่างั้นอะไรแต่เรื่องอย่างนี้เขาไม่เคยผ่านไม่มีประสบการณ์อาจารย์มูฮัมหมัดมี
ครับ
เรียนรู้แล้วก็มีประสบการณ์โดยตรง
ครับ ก็
ก็ ถือว่าโอ้นี่ มีประโยชน์ที่จะได้ช่วยกัน ชี้แจงแถลงไข
ครับ
เอาตรงไหนมันอะไรยังไง
อืม
แต่ว่านี่ถ้าเราจะตอบคำถามอย่างนี้อาจารย์ ว่าเรื่องเดียวเนี่ยหมดเวลา
ครับตะกี้เรื่องบิดอะห์ยัง ชั่วโมงช่วง
ปกติแล้วเราก็เป็นคนที่อธิบายความช้าหน่อยนะ
ครับ
จากพื้นฐานที่อาจารย์มูฮัมหมัดว่าเนี่ย ที่เขาทำอันเนื่องมาจากเขารักนบี
ใช่เขาบอกว่ารักจึงทำ
แปลว่าความรักที่เราจะแสดงออกเนี่ยแบบใครแบบมันสไตล์ใครสไตล์มันใช่ไหม
ไม่ใช่
หรือยังไง
ไม่ใช่
เอาเยอะเพราะอะไรเพราะว่า เราจดลิขสิทธิ์ความรักนบีไว้ของเราเป็นการเฉพาะหรือ แล้วก็บอกว่าถ้ารักต้องทำอย่างนี้
อืม
ถ้าไม่ทำแปลว่าไม่รักเหรอ
อืม
เมื่อเราไปดูสิอุมมะห์ของนบีตั้งแต่ซอฮาบะห์ของนบีมาเลย เขารักนบีกันไหมนะ
อืมรัก
เขารักเอาแล้วเขารักเขาทำยังไง
อืม
มัน
เพราะว่าคนบอกคนถ้าไม่ทำเมาลิดแสดงว่าไม่รักนบี
ก็นั่นน่ะสิผมนึงบอกว่าเขาจดลิขสิทธิ์ ไว้หรือไงว่า ความรักที่ ต่อนบีเนี่ยมันจะต้องทำอย่างนี้แต่คนไม่ทำแปลว่าไม่รัก
อืม อืม
งั้นผมถึงบอกแล้วคือเขาพูดอะต้องการสื่อสาร ถึงเราอะแต่มันไปโดนใครต่อใครนะ
อืม
ใช่ไหมตั้งแต่ซอฮาบะห์เรื่อยมาแม้กระทั่งบรรดาอิหม่ามทั้งสี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งอิหม่ามชาฟีอี
ใช่ ครับเราะห์มะฮุลลอฮ์
เอาเราอาจารย์อิหม่ามชาฟีอีแกรักนบีไหมอาจารย์ว่า
รักเลยอาจารย์
จริงเหรอ
จริงครับ
แกทำไหมล่ะ
เขาไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ เพราะงั้นไอ้การ
เท่าที่ศึกษามาเขาไม่ได้ทำเรื่องอาจารย์เจว่าทำ
ไม่ได้ทำเพราะว่าอิหม่ามชาฟีอีตายไปแล้วนี่ยังอะไรนะพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้เกิดเลย
ยังไม่เกิด
เพราะงั้นอย่าได้บอกว่าคนที่ไม่ทำเพราะคนไม่รักนบี
ครับ
เพราะมันไม่ได้โดนเราอย่างเดียวคนโดนแต่กับคนยุคซอฮาบะห์โดนตั้งแต่อิหม่ามทั้งสี่โดยเฉพาะอิหม่ามชาฟีอีอ่ะ
ครับ ครับ
แต่มันก็เป็นเรื่องแปลกอ่ะ คนบ้านเราบอกจะตามอิหม่ามชาฟีอี
อืม
แต่ก็ไม่รู้ทำไมยังไม่รู้นะ
นะ
ทำไม
พอดีเขาไม่ได้ศึกษา
อิหม่ามชาฟีอีรู้เรื่อง
หรือว่าศึกษากับมนุษย์อาจารย์ คืออย่างที่ผมเน้นย้ำอาจารย์มาตลอดว่าสังคมเนี่ย เขาตามผู้รู้ไงอาจารย์ เขาตามผู้รู้เขาตามผู้นำ เวลาตามผู้รู้ผู้นำเมื่อผู้นำเขาจัดงานเมาลิดเมื่อผู้นำเขาอ่านบัรซันญีเวลาจะทำเมาลิดทีนี่ต้องอ่านบัรซันญีเอากันยังไงอาจารย์ลั่นเลย แล้วก็บอกว่านี่แหละคือศอลาวาตที่เราสรรเสริญต่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องทำแบบนี้ ต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้ถ้าใครไม่ทำ
ไม่รัก
ไม่รักไม่ใช่พวกข้า
โอ้โหนี่เนี่ยผมบอกว่า
โอ้ยมันยิ่งใหญ่
เดี๋ยวมันยิ่งใหญ่อะไรล่ะเป็นไม่ใช่คำพูด ที่อันตรายร้ายแรงอะ
ร้ายแรงนะอาจารย์นะ
ร้ายแรงสิมัน
มันไม่ใช่ยิ่งใหญ่นะเพราะเวลาเขาจัดยิ่งใหญ่นะอาจารย์
เขาจัดยิ่งใหญ่แต่ว่ามันเป็นพฤติกรรมเหมือนกับว่า อะไรนะ ตอกหน้าซอฮาบะห์ซอฮาบะห์เขาไม่ทำกันนะ
อืม ครับ
หรือเขาคิดกันไม่ออกอิหม่ามชาฟีอีไม่ได้ทำอิหม่าม ทั้งสี่ไม่ได้ทำ
ครับ อิหม่ามชาฟีอีนี่ถ้าเราไปดูปีเกิดเขานี่อิหม่ามชาฟีอีเกิดในปี
150
150แล้วตายนะอาจารย์
204
204
เดี๋ยวบางตำราว่า205
205โอ้โหอิหม่ามชาฟีอีงั้น
เอาเราให้ 300เลยเอา
ยัง 300เลย แล้วก็บัรซันยีนี่
ว่าให้300นี่คือ
บุดดานี่ของอบูซีรีนี่โอ้ยอิหม่ามชียังไม่เกิดเพราะว่าบุดดานี่เกิดมาก็608คนแต่งอัลบูซีรีนี่เกิด608
ยังไม่เกิดเลย ก็ใช่
ก็แสดงว่าคนเหล่านี้ อิหม่ามชาฟีอีโดยเพราะอิหม่ามทั้งสี่ก็ไม่เคยได้เห็นหน้าเห็นตา บัรซันญีหรือว่าจะมาจัดในเรื่องของเมาลิดนะอาจารย์นะ
เดี๋ยวเราทำความเข้าใจนะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะคุยกันยาวเลยเรื่องนี้อาจารย์ต้องคุยเรื่องอื่นกันเลย
ครับ
เมาลิดมันคืออะไรกันแน่
เมาลิด
คืออะไร เมาลิดมันคือวันเกิดหรือวันคล้ายวันเกิด เพราะว่า
บางคนก็ว่าวันเกิดบางคนก็บอกคล้ายวันเกิดเพราะว่า
นบีไม่ได้เกิดทุกปีมาเลยเรา
ครับ
นบีเกิดกี่ครั้งอ่ะนบีเกิดทุกปี
ครั้งเดียว ครั้งเดียว
ครั้งเดียวเอาอย่างอาจารย์เนี่ยมีวันเกิด
มีครับ
แล้วก็มีวันคล้ายวันเกิดใช่ไหม
ครับ
สมมุติผมไม่รู้อะสมมติอาจารย์เกิดวันที่ 15มกราคม
ครับ ครับ
นั่นแหละคือวันเกิดใช่ไหมลงใน
อยู่ใน
สูติบัตร
สุทธิบัตร
เกิดวันที่15พอหลังจากนั้นมันก็มีวันที่15มกรามาทุกปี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 แหละไอ้15มกราที่มันมาทุกปีทุกปีทุกปีอ่ะ
ครับ คล้ายวันเกิด
มันคือวันเกิดอาจารย์เกิดอีกรอบนึงเหรอ
ไม่ละ
ไม่รับอาจารย์เกิดทีเดียวเนอะ
ครับ
เพราะงั้นไอ้ที่เหลือน่ะไอ้ที่เหลือมามันคือ วันคล้ายวันเกิด
ครับ
เดี๋ยวไปดูวันเกิดก่อน วันเกิดของนบีน่ะวันไหน
ก็ ที่รู้มาเป็นวันจันทร์แต่ว่า มันจะมีขัดกัน
วันจันทร์ที่เท่าไหร่
วันจันทร์ที่12
ผมว่าถ้าไอ้ที่อ่านในบัรซันญีน่ะเราถ้าลองแปลดูเนี่ย
ครับ
ก็อยู่บอกอยู่ในตัวอีกแล้วว่าเรื่องวันที่นบีเกิดจะเป็นวันไหนมันมีคีลาฟกัน
มีขัดกัน
มีขัดกัน
ครับ
บางคนว่าวันที่9วันที่ อะไร11 12อะไร
ครับ
ก็ว่าไป แต่ว่าเป็นวันจันทร์
เป็นวันจันทร์
เอาเรายืนยันวัน ว่าเป็นวันจันทร์เอายืนยันได้ไงเพราะว่ามีหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ที่พูดว่าวันจันทร์เนี่ยมันเป็นวันมันเกิดของฉัน
บุลิตตุ
ใช่ไหม
ครับ
เพราะงั้นเรารู้ว่านบีเกิดวันจันทร์อ้าวแล้ววันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่นี่คีลาฟกันนะ
ครับใช่ ยังไม่เอกฉันท์
คือใช่เรามาแต่ว่าคนบ้านเราเนี่ยเข้าใจ ไป รู้อย่างเดียวว่านบีเกิดวัน จันทร์ที่12เดือนรอบีอุลเอาวัน
ครับ
ปีช้างเราก็ขอจำอย่างนั้นแหละ
ใช่
พอเรา ไม่เคยเปิดโลกทัศน์ที่จะได้อ่านข้อมูลตำรับตำราของบรรดานักวิชาการท่านอื่นๆจริงๆแล้วในเรื่องวันเกิดของนบี วันที่เกิดนะ
ครับ
ยังเป็นประเด็นที่คีลาฟกันอยู่จนกระทั่งถึง
ยังมองต่างกันอยู่
ปัจจุบันว่านบีเกิดวันที่เท่าไหร่กันแน่
แต่ว่าวันจันทร์
แต่ว่าเป็นวันจันทร์
ครับ แต่วันจันทร์นบีทำอะไรอาจารย์นบีเกิดวันจันทร์แล้วนบีทำอะไรนบีจัดเมาลิดให้กับตัวเองเปล่า
เอา <laughs> จัดนั่นเนี่ย จัดฉลองวันคล้ายวันเกิดให้กับตัวเองไหม
นบีทำไหม
อย่างนี้เมื่อเราแยกให้เห็นถึงวันเกิดกับวันคล้ายวันเกิด
ครับ
เห็นไหมผมยกตัวอย่างว่าอาจารย์เกิดวันที่15มกราคม
ครับ
พอปีถัดมา15มกราคม15มกราคมมันเวียนมาบรรจบ ถ้ามันเวียนมาแล้วผ่านไปเวียนมาแล้วผ่านไปเวียนมาแล้วผ่านไปก็เป็นเรื่องปกติเพราะวันที่15มันมาทุกปีอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าเวียนมา แล้วอาจารย์ไม่ยอมให้มันผ่านไปให้เฉยอาจารย์จัดเฉลิมฉลอง
อืม
ไอ้ชนิดที่เวียนมาบรรจบแล้วจัดเฉลิมฉลองเขาเรียกว่าอีด
อืม
เห็นไหม
ครับ
เวียนมาบรรจบแล้วเฉลิมฉลองเขาเรียกว่าอีดเพราะงั้นไอ้การจัดฉลองวันคล้ายวันเกิดเนี่ย เขาเรียกว่าอีดนะ
ครับ
เอ้าแล้ว พอบอกว่ามันเป็นอีดอีดุลมีลาอีดวันเกิดเนี่ยฉลองวันเกิดวันคล้ายวันเกิดเนี่ย ถ้าเราไปดูถึงเรื่องอีดเนี่ยนบี ยกเลิกหมดแล้ว
อืม
แต่ในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
นบีบอกว่าพวกเจ้าเอามีสองอีดนะอัลลอฮ์เปลี่ยนให้ใหม่แล้ว
ครับ
ตอนที่นบีไปที่นครมะดีนะห์เนี่ยช่วงนั้นน่ะพวกยะฮูดจัดวันอีดอะไรสารพัดอีดเลยนบีบอกอัลลอฮ์เปลี่ยนให้พวกเจ้าใหม่แล้วเหลือสองอีดนบีประกาศกับบรรดามุสลิมว่าจะไปเอาอย่างพวกเขาสำหรับบรรดามุสลิมมีสองอีด
อืม อืม
อีดิลฟิตรี
ครับ
ชนิดเวียนมาบรรจบแล้วเฉลิมฉลองหนึ่งอีดิลฟิตรีสองอีดิลอัฎฮา
อืม
แต่นี้เวียนไอ้วันเกิดที่เวียนมาบรรจบแล้วจัดเฉลิมฉลอง เอาจะเอาอีกอีดนึงนะ
เรามองนี่เลยมาจันเป็นชุกรต่ออัลลอฮ์ ขอบคุณอัลลอฮ์ว่าอายุเรา ได้ยืนมาอีกปีหนึ่ง
คือเราจะไปหาเหตุ เพื่อที่จะไป เพิ่มเติมในสิ่งที่นบี ถอนออกไปตัดออกไป
อืมอืม
เราจะมาเอาจากสองเราจะเอามาเป็นสามเดี๋ยวพอเป็นสามได้ก็สี่ได้ก็ห้าได้เราก็หาเหตุไปเรื่อยอ่ะ
ไม่เห็น
นี่บอกว่าที่เราจัดเพราะเราเหตุเพราะเราต้องการที่จะชุกรต่ออัลลอฮ์ขอบคุณแม่อัลลอฮ์ให้เรา
มีชีวิตอยู่อีกปีหนึ่งจะได้ทำอามัลอิบาดะห์ทำความดี
อันนะหาเหตุ
ครับ
เพื่อที่อะไรหาเหตุเพื่อที่จะใกล้ชิดกับคำสอนหรือหาเหตุเพื่อที่จะ เพิ่มเติม
อืม
ตกแต่งหรือเถียงคำสอนของศาสนา
เพื่อจะเพิ่ม
ไม่ได้ อย่าว่าหาเหตุ
พอเพิ่ม
เอาเหตุของความ อะไรนะจะชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ได้
ไม่ได้นะ
นั่นคือ วันนะการจัดวันคล้ายวันเกิดของ
อืม
ท่านนบีมุฮัมมัด
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งมันไม่มีที่มาจากคำสอนของศาสนา
อืม
บางคนนี่ ไปอ้างซุนนะห์ของอบีละฮับ
ครับ ยังไงอาจารย์ไปอ้างยังไงอบีละฮับนี่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวสาปแช่งไว้ในอัลกุรอานเนี่ย
คืออบูละฮับเนี่ยเป็นลุงของนบีศักดิ์เป็นลุงของนบี
ครับ ครับ
เห็นไหม พี่พ่อ
อืม
เพราะว่า พ่อของนบีก็คืออับดุลลอฮ์ แต่นี้วันที่นบีคลอดเนี่ยอบูละฮับดีใจได้หลาน
ได้มุฮัมมัดได้อะห์มัด
ได้หลาน
ครับ
ดีใจ ก็อบูละฮับก็ปล่อยทาส ให้เป็นไทย
ครับ
เพราะว่า ดีใจอันเนื่องมาจากได้หลาน
อืม
ก็มีคนบีบเอาประเด็นนี้มาบอกว่านั่นขนาดอบูละฮับยังดีใจเลย
อืม
พวกนี้มันเลวยิ่งกว่าอบูละฮับอีก
อืมไม่จัดเมาลิดให้กับท่านนบี
อัลลอฮ์ไปโดนใครกันนี้
อืม
ไปว่าใครเลวกว่าอบูละฮับแย่กว่าอบูละฮับไปว่าใคร
อืม
เขาบอกว่าเราจะพูดอะไรเนี่ยมันต้องระวังหน่อยนะ
เขาว่าคนที่ไม่จัดเมาลิดเนี่ย
คนที่ไม่จัดละใครล่ะซอฮาบะห์
เราว่าไม่จัด
เอา
อิหมัมทั้งสี่ก็ไม่ได้จัดอาอิมมะทั้งสี่
ถึงว่า
ครับ
ไปโดนใครกันละนี่นะ
น่ากลัวนะถ้ามองลึกๆแล้วน่ากลัวมาก
นี่อาจารย์ เราใช่เพราะคำเราพูดมันเป็นพูดลอยๆเราคิดว่า
อุตสะใจอ่ะ
จะสะใจกับเราแต่มันไปโดนใครต่อใครครับ
คือเวลาอยู่บนเวทีเนี่ยอาจารย์มัน เหมือนกับมันอารมณ์มันไปอ่ะ เต็มที่เลยมือไม้ไปด้วย
ก็ไปดูอย่างนี้
ครับ
นบีและรอซูลของอัลลอฮ์แต่ละท่านเนี่ยประกาศอิสลามทั้งหมด
ครับ
ใช่ไหม ประกาศอิสลามแต่ว่าเป็นอิสลามในแต่ละยุคที่ อะกีดะห์เนี่ยอันเดียวกัน
อืม
แต่ข้อบัญญัติเนี่ยจะแตกต่างกันไปในแต่ละยุค
ครับ
ขนาดว่าเป็นอิสลามในยุคก่อนนะ
อืม
ถ้านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราไม่ได้สืบสานต่อไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะไปเอาชะรีอะห์บทบัญญัติในยุคก่อนเอามาถือปฏิบัติ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อืม อืม
ใช่ไหมเพราะเราเนี่ยอุมมะห์ของนบีมุฮัมมัดไม่ใช่อุมมะห์ของนบีรอซูล
ครับ ศ็อลลัลลอฮุ
ก่อนหน้านี้
อืม
นั่นขนาดเป็นอิสลามนะแล้วก็เป็นอิสลาม ต่างยุคเรายังเอาไม่ได้เลย
นอกจากวันนบี
นอกจากว่าน
สืบทอดมา สานต่อ
บีสืบทอดแล้วก็สานต่อก็ถือว่าเป็นบทบัญญัติในยุคนี้ด้วยเช่นกัน
ครับ
และซุนนะห์ของอบูละฮับอ่ะ
นบีสานต่อป่ะ
คือไม่ได้ถามว่านบีสานต่อหรือเปล่านั่นขนาดนบีรอซูลของอัลลอฮ์เนี่ย ก่อนหน้านี้เป็นซุนนะห์เป็นชะรีอะห์บทบัญญัติเนี่ยเรายังสานเองไม่ได้เลย
ครับ อืม
แล้วอบูละฮับเป็นใครล่ะนบีรอซูลของอัลลอฮ์ก็ไม่ได้เป็น
นะ
อะไรก็เปล่าเลย
มีน้ำซ้ำมาบ้าง
แล้วจะไปสืบซุนนะห์ของอบูละฮับกันหรือไง
อืม มีหนำซ้ำอัลเลาะห์ตะอาลายังกล่าวไว้ในอัลกุรอานอีกเกี่ยวกับอบูละฮับ
ว่าในช่วงนั้นอบูละฮับยังไม่ต่อต้านเพราะว่า
ครับ
นบียังไม่ได้ประกาศอิสลาม
อ๋อตอนนั้นยัง
ในช่วงนี้ยังแต่พอหลังจากนบีประกาศอิสลามแล้วอบูละฮับ
ตอนนั้นยัง
ต้านเลย
ต่างปฏิเสธ
ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะด่านบีตับบัลละกะไวละกะยามุฮัมมัด จะแปลว่าไงอาจารย์เลย
ไอชิบหาย
ถึงว่าสิมันเป็นคำด่า
เป็นคำด่า
เป็นคำด่า
ถ้าเป็นเราแบบ
ด่านบี
ด่านบี
ว่าด่านบีอะไรต่ออะไรแต่นบีก็ไม่ได้ตอบแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงอัลกุรอาน มาตอบ
ครับ
นั่นแหละเป็นเหตุที่มาของการประทานซูเราะห์อัลมาซัด ตับบัตยะดาอบีละฮะบิวะตับ มาอักนาอันฮุมาลุฮุวะมากะซับไป ใช่ไหม
ครับ
เป็น ก็ถือว่าเป็น บุคคล ที่ได้รับการประกาศเกียรติคุณไว้ในอัลกุรอาน น้อยคนนะ
ครับน้อยคน
จะได้รับประกาศนียบัตรประกาศเกียรติคุณในกุรอาน
ใช่
หนึ่งดีสุดๆสองชั่วสุดๆ
ครับ
มี คนดีที่ไม่ได้เป็นนบี แต่ถูกระบุไว้ในกุรอานเช่นลุกมาน
ครับ
คนดี ลุกมานสอนลูกยาบุนัยยะลาตุชริกบิลลาอินนัชชิรกะละซุลมุนอาซีมอะไรเนาะ
ใช่
ยาบุนัยยะลาตัมชิฟิลอารฎิมารฮา โอ้ลูกเอ๋ยอย่าเดินบนหน้าแผ่นดินอย่างยิงพยอง จงหองทนลงตนอะไรนะ
โอ้ ครับ
นั่นน่ะลุกมานส่วนอบูละฮับ ได้รับการประกาศเกียรติคุณ ไว้ในอัลกุรอาน
ตับบัตยาดา
เป็นเกียรติคุณทางด้าน
อบีละฮะบิวะตับ
ความชั่วความเลว เพราะอะไรล่ะ เพราะทำทุกวิถีทางไม่ใช่อบูละฮับอย่างเดียวเมียด้วย
ครับ
ผัวเมียคู่เนี้ยทั้งอบูละฮับซึ่งเป็นลุงแล้วก็ส่วนอุมมุลจามีนเมียอบูละฮับเป็นป้าสะใภ้ทั้งผัวทั้งเมียทั้งลุงทั้งป้าสะใภ้คนนี้สกัดขัดขวางหลานทุกวิถีทาง
ครับ
เพราะงั้นทั้งผัวทั้งเมียคู่นี้ได้รับประกาศเกียรติคุณวะมรอะตุฮูฮัมมาละตัลฮะตับใช่ไหม
ครับ
ทั้งผัวทั้งเมียเลยได้ ในสุเราะห์ อัลมาซัด เพราะงั้นอย่าเลย เราอย่าได้อ้าง อย่างนี้อย่าได้อ้างเลยอย่าได้เอาซุนนะห์อบูละฮับ มาเป็นข้ออ้าง
สนับสนุนในพฤติกรรมที่จะปฏิบัติ
และสนับสนุน ในการที่เราจะทำอย่าเลยเอา
ครับ
ข้อบัญญัติในอิสลาม อาจจะลากเอา หะดีษเอาอะไรต่ออะไรมา ลากผิดลากถูกได้เป็นอย่างพอเอ๊ะมันมาพูดพิจารณากันนี่มันอะไร นี่มันไม่มีอะไรแล้วไงเนี่ยถึงได้ไปเอาซุนนะห์อบูละฮับมาอ้างกัน
แต่บางครั้งเขาก็อ้างว่านบีถือศีลอด วันจันทร์อาจารย์เพราะว่ามีคนถามท่านนบีว่า เกี่ยวกับการถือศีลอดวันจันทร์นบีบอกซาลิกะวุลิตุ เป็นวันที่ฉันเกิดวะอุนซิละอะลัยยะ วันที่ได้รับการประทาน โองการ
แล้วก็เราอดไหมนบีถือศีลอดแล้วเราอดไหม
เราไม่อด แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นคำพูดแบบ มุตลัก แบบปล่อยกว้างว่าวันนี้ เราสามารถที่จะทำอย่างอื่นได้นอกเหนือจากการถือศีลอด เขาตอบมาอย่างนั้น
คือนี่นะ
ครับ
เรื่องของศาสนาเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เรามาเปิดกันเอง ไม่ใช่ มาเจาะกันเอง
ครับ
ไม่ใช่เรามาคิดอ่านกันเอง เรื่องของศาสนาเนี่ยเรื่องใดที่ พูดไว้ในลักษณะที่มันเป็นอามกว้าง
ครับ
ครอบคลุม การที่เราจะคอสไม่ใช่เอาไอ้นี่ไปคอส ไม่ใช่เอาความรู้สึกสมองปัญญาของเราไปคอส
ครับ
มันก็ต้องมีตัวบทหลักฐาน อะไรที่เป็นมุตลักที่เป็นมุกอยยัดที่มันอะไร มันก็จะต้องด้วยกับ
มีหลักฐานทางศาสนามา
ตัวบทหลักฐาน งั้นนี่แต่เรามาคิดกันเองมาอะไรกันเองก็อร่อยเหาะเลยสิ
ครับ
อร่อยเหาะเลย คือเรื่องนบีถือศีลอดวันจันทร์เอาละมันเป็นซุนนะห์นบี
ครับ
ซุนนะห์อะไรฮุกกลมของการถือศีลอดมันเป็น ซุนนะห์ใช่ไหม
เป็นสุนัตเป็นสุนนะ
ศีลอดซุนนะห์วันจันทร์เนี่ยฮุกกลมเป็นซุนนะห์ใช่ไหม
ใช่
ทำไมถึงมันอยู่ในฮุกกลมซุนนะห์ ก็เพราะมันมีคีตอบมีตัวบทหลักฐานที่มาสนับสนุน
ครับ
ถ้าเอาเรื่องของการจัดเมาลิดมากิยาสกับการถือศีลอด
ครับ
ใช่ไหมล่ะ ก็เท่ากับฮุกกลมเมาลิดมันก็คือ ซุนนะห์ เพราะเอามากิยาสเพื่อให้ได้ฮุกกลมเดียวกัน
ครับ
แต่ถามว่าเอาการถือศีลอด กับการ ทำเมาลิด
ครับ
เอามาเปรียบกันเนี่ย มันเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
คือต้องไปดูหลักเกณฑ์ของการกิยาสเอาอาจารย์เรียนสายนี้นี่
ครับ
อาจารย์เรียนชะรีอะห์เห็นไหม
ครับ
เอามันมีหลักเกณฑ์ของการกิยาสไม่ใช่จะเอาเรื่องอะไรมาลากมาเปรียบกับอะไรก็ได้เพื่อให้เกิดฮุกกลมเดียวกัน แล้วถามว่าทำไมต้องกิยาส ทำไมต้องกิยาสคือถ้ามันมีหลักฐานน่ะ ต้องกิยาสทำไม เดี๋ยวเราไม่ได้แปลให้ฟังกิยาสกิยาสคือการ
เปรียบ
เปรียบเทียบ จากเรื่องที่มันไม่มีตัวบท
ครับ
เอามาเปรียบกับเรื่องที่มีตัวบทเพื่อให้เกิดฮุกกลมเดียวกันนั่นคือกิยาส เมื่อ เปิดช่องเรื่องนี้เอาเรื่องเมาลิดมากิยาสกับเรื่อง บวชวันจันทร์ แสดงว่า เมาลิดมันไม่มีหลักฐานใช่ไหม
ครับ
ถึงได้เอามากิยาสกับเรื่องการบวช ใช่ไหม
ใช่
คือถ้ามีหลักฐานไม่ต้องมากิยาสนี่เป็นการเผยไตในแง่วิชาการให้ได้รู้
ครับ
แสดงว่ามันไม่มีดะลีล ตรงๆไม่มี
ครับ
หลักฐานตรงๆที่สื่อตรงๆใช้หรือสนับสนุนให้ทำเมาลิดมันไม่มีมันก็เลยต้องกิยาส
อืม
เข้าสู่แต่ไอการกิยาสเนี่ยมันไม่ถูก
ครับไม่ถูกใช่
ใช่ไหมเพราะบวชกับไอ้นั่นคนละเรื่องคนละวิธีการคนละเรื่องกันเลย
คนละเรื่องเลย ไกลกันมาก ใช่
ลากมาเปรียบไม่ได้
อืม
เพราะงั้นถ้ารักนบีก็ทำไงล่ะ ก็ทำตามนบีสิ
ใช่ รักนบีก็ต้องทำตามนบีทีนี้บางคนเขายกต้นนี้อีกอาจารย์ยกต้นที่อาจารย์ยกเมื่อตอนช่วงแรกก็คือ
รักนบี
มัน อะไรนะมันสั้นน่ะฟิลอิสลามีซุนนะตันฮะซะนะตัน เนี่ยเขายกตรงนี้มาอีกว่าใครวางเขาแปลงั้นนะใครวางแนวทางที่ดีในอิสลามเอาไว้ ฟะละฮูอัจรุฮาเขาก็จะรับผลบุญฉะนั้นการจัดงานเมาลิดเนี่ยถือว่าเป็นงานที่ดี
เป็นการวางรากฐาน
ที่ดีเพราะมี
การวางรากฐาน
การอ่านอัลกุรอาน มี การกล่าวศอลาวาตนบี ถ้า บางปีที่ไอ้นั่นบางที่เขาก็มีการทำอิซิกูโบ บางทีศอลาวาต ทำกันที่มัสยิด จัดงานเชิญมัสยิดมุเกมนู่นมามุเกมนี่มาก็มีเหมือนกัน
ของดีไหม
ก็เขาว่าดีเนี่ยเพราะว่า
ของดีไม่มีที่มาจากคำสอนของศาสนาเอ๊ะ ทำไมสอนนบีสอนดีไม่ครบหรือไง
กับ
หรือซอฮาบะห์ยังถือปฏิบัติสอนศาสนาดีไม่ครบ
ก็ศอลาวาตไม่ดีไงนะอาจารย์ศอลาวาตอ่านกุรอานไม่ดีไงเนี่ยเวลาจัดงานมะลิดเขาจะเอาพวกนี้เอามา
เอามา
จัดงานมะลิดด้วย
ปรุงเอง
ปรุงเองก็คืออิซิกุโบแหละยกชุดอิซิกุโบมาทั้งชุด
ปรุงเองเดี๋ยวก่อน
ครับ
เวลาของเรามันกระชับแล้วอาจารย์
ใช่ก็เวลา
ต้นที่บอกว่าเอามาอ้างมันซันนะ
ครับ
ซุนนะตันฟิลอิสลามิมันซันนะฟิลอิสลามิ
มันซันนะฟิลอิสลามีซุนนะตันฮัสนะตัน
ซุนนะตันฮัสนะตันใครที่ เขาแปลว่าวางรากฐาน
ครับ
เขาแปลว่าวางอะไรนะ
วา
วางแนวทาง
งแนวทางที่ดี
วางแนวทางที่ดีไว้ ไปเอาตรงไหนมาแปลล่ะ คำว่าซันนะเนี่ย เราจะรู้วัตถุประสงค์และเป้าหมายของหะดีษคือหะดีษบทหนึ่งๆเนี่ยมันมีสบับมันมีเหตุที่มา
ครับ
มันไม่ใช่อยู่ๆนบีละเมอพูดมันมีเหตุที่มาของหะดีษและเหตุที่มาของหะดีษก็คือระบุไว้ในหะดีษบทนี้ก่อนที่จะมาถึงคำว่า มันซันนะนี่แหละ
ครับ
มันเรื่องอะไร มันเรื่องที่ ซอฮาบะห์ยากจนเข้ามาในเมืองสะพายดาบสะพายออกมากองแกงกองแกงเสื้อผ้า
ครับ
ขาดวิ่นรองเท้าไม่มีสวมใส่อะไรเห็นไหม
พวกมุดอต ครับใช่
มาขอความช่วยเหลือนบีเห็นหน้าสลด ตอนนี้ก็นำละหมาดอัสรีเสร็จนบีรณรงค์ให้มีการบริจาค
ครับ
เห็นไหมพอมีการ
คนก็ไม่จากกัน
คนก็บริจาคบางคนไปเอาล่า เอามาเป็นกอบเลยพอคนนู้นเห็นคนนี้บริจาคเอา ไอ้คนนู้นทำตามคนนู้นเห็นบริจาคเอ้าคนนี้ทำตาม
อืม ครับ
คือไอ้คนแรกที่นำคนอื่นบริจาค
นั่นแหละ
ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้อง
อืม
นี่คือเหตุของหะดีษ
นี่แหละคนนี้แหละสำคัญ
ที่บอกว่าในต้นหะดีษมองนั้นมันไม่ได้แปลว่าวางแบบอย่างที่ไม่มีต้นเรื่อง
คือใครจะวางก็วางก็ได้ไม่ใช่งั้น
การ ซะดะกอฮ์เป็นคำสอนของศาสนาไหมเนี่ยการบริจาคให้ความช่วยเหลือคนยากจนเพราะงั้นใครนำร่องอ่ะ
เป็น เป็น
คนนั้นก็ได้รับภาคผล เวลาของเรามา เอา
กระฉันก็มา
อาจารย์มา เปิดประเด็นมันยังไม่หมดเอางี้
ก็มันพัวพันอาจารย์ ใช่ใช่พัวพัน
การแสดงความรัก
ครับ
ต่อท่านนบี อย่างบรรดาพวกนาซอรอ
ครับ
เขารักต่อ นบีของเขาอย่างเลยเถิด
รักยังไงอาจารย์
รักเลยเถิดเอาเขาจัดคริสต์มาส
อืม
เขาจัดฉลองวันประสูติของพระเยซูคริสต์
อืม
แต่ของเราเราบอกเรารักนบีเราจัด
แล้วก็จัดให้กับนบี
ฉลองวันประสูติให้นบีมุฮัมมัดเขาจัดฉลองวันประสูติให้พระเยซูคริสต์เราจัดฉลองวันประสูติให้นบีมุฮัมมัดระหว่างเขากับเราอ่ะใครก๊อปใคร เขาก๊อปเราไปหรือเราไปก๊อปเขามา
ถ้าดูในอันอิสลามเนี่ยต้องเราไปก๊อปเขา เพราะในอิสลามมันไม่มีไงที่ว่าดูในอิสลามคืออิสลามไม่มี
ก็นั่นน่ะสิเพราะงั้นอย่างพวกนอซอรอเนี่ยเขาเลยเถิดเขาจัดเฉลิมฉลองทุกวันที่25ธันวาคมวันคริสต์มาสของเขานั่นคือการฉลองวันประสูติของพระเยซูคริสต์เพราะงั้นการรักต่อท่านนบีเนี่ยไม่ใช่รักแล้วไปก๊อปพวกนอซอรอเอามา
ครับ อืม
แล้วเอามาหาพิธีกรรมอะไรของเราไปประยุกต์ไปสวมใส่ มันไม่ใช่
อืม
ซอฮาบะห์เขารักนบีเขาทำกันยังไงไปดู
อืม
ใช่ไหมหรือบอกว่าอ้าวท่านรักอิหม่ามชาฟีอีดูสิอิหม่ามชาฟีอีเขารักนบีเขาทำยังไง
ครับ อืม
ไปดู
ตรงนี้สำคัญนะ
มันประเด็นที่เราจะแจง
อืม ใช่
คุยกันต่อก็ ไม่ทัน
ไม่ทัน
เพราะมันเรื่องมันเยอะ
ครับเรื่องมันเยอะ
เรื่องมันเยอะ
ก็ กล่าวอย่างนี้พี่น้องนะครับเรื่องของ บิดอะฮ์ก็ดีเรื่องมะลิดก็ดีเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่เราเห็นอยู่ในสังคมซึ่งบิดอะฮ์ก็คือสิ่งที่ไม่มีในอันอิสลาม ส่วนมะลิดนบีก็เช่นเดียวกันนะครับไม่มีในอันอิสลามเหมือนกันฉะนั้นเราจะแสดงความรักต่อท่านนบีเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่ากุล มุฮัมมัดจงกล่าวเถิดว่าอินกุนตุมตุฮิบบุนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนียุฮิบกุมุลลอฮ์ นะครับหากว่าท่านทั้งหลาย รักอัลลอฮ์แล้วจงปฏิบัติตามฉันหมายถึงปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะรัก นะครับอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะรักพวกเรา ฉะนั้นวันนี้ถ้าเรา รักอัลลอฮ์เนี่ยให้เราปฏิบัติตามนบีฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่านบีเนี่ย ทำอย่างไรเราก็ปฏิบัติอย่างนั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่ ในอันอิสลามได้สอนเอาไว้อย่างที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าเราก็ตการนะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮัสนะห์ว่าแท้จริงในตัวท่านของท่านรอซูลนั้นมีแบบฉบับที่ดีฉะนั้นพี่น้อง วันนี้เราศึกษานะครับว่าการรักรอซูลต้องปฏิบัติอย่างไรแล้วก็ซอฮาบะห์เนี่ยเวลารักท่านรอซูลปฏิบัติอย่างไรแม้กระทั่งอิหมัมทั้งสี่แล้วก็อิหมัมชาฟีอีที่เราบอกว่าเรา ตามท่านเนี่ยนะครับเขา รักนบีเหมือนกันเขาปฏิบัติอย่างไรในการรักท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม